Talk to me, baby. I'm going up on this sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go fucking crazy. Ay, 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 I keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. Walk for me now. I'll be pretty, you'll
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษมา
สวัสดีค่ะ ชื่อจินนี่ค่ะ
ก็วันนี้พวกเราจะมาทำ
7 second challenge
challenge <coughs> เราจะใช้แอปในโทรศัพท์ก็คือ
ใช่ แอปนี้
แอปนี้ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนอยู่ใน App Store โหลดฟรีนะ แล้วก็นั่นแหละ มาเริ่มกันเลย มันจะเป็นอย่างนี้นะ สีแบบเอิ่มมาก <laughs> แล้วก็
colorful เว้ย colorful
กด start challenge challenge แรก
อือหือ
start เขาหน่อย
อย่าเพิ่ง ก็คือกติกาเกมนี้
อ๋อบอกกติกา
กติกาเกมนี้ก็คือแบบ
แบบมันจะให้ challenge มาในนี้ใช่ป่ะ
อือหือ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องทำตามภายใน 7 วิ ถ้าไม่สำเร็จก็อดได้คะแนน หรือเปล่า
เอาเดี๋ยวคะแนนใช่ แล้วคนที่แพ้ต้องโดนทำโทษด้วย คนที่แพ้ก็ต้องดูแล
เปลี่ยนหมดเลยเอออะไร
ไม่เป็นไร
อันนี้คือ
เริ่มก่อน ยิงฉุบไหมยิงฉุบอย่าเพิ่ง ชนะเริ่มก่อนหรือแพ้เริ่มก่อน แพ้เริ่มก่อน
เบอร์
เป่ายิงฉุบ
Oh no โอเค แกกด
สตาร์ทค่ะ Name five
ซาร่า H&M Topshop เฮ้ยหมดเวลา คืออะไรอ่ะ
กากไงมาเริ่ม
คือแบบ0 1เอ้ย0 0โอเค
ศูนย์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 
โอเค มาต่อ1 2 3
อีกสีเดียวเองอะหนึ่ง หนึ่งสองสาม
อ่านไม่ทัน
Kiss your elbow เร็วเร็วต้องใกล้
ไม่ถึงอ่ะ
ใครจะทำได้วะ
เออ
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
โอ๊ยปวดคอเลย
จะบ้าหรือเปล่าอ่ะคือแบบ
คือแบบ
nonsense มาก
0จ้า
ต่อไป ตาเราใช่
โอเค มากดให้1 2 3 5นักแสดง
ชมพู่อารยาพลอยเชอร์มาน ยาย่ายาย่าหญิง แล้วก็พลอย เอ้ยไม่ใช่พลอยพลอยชมพู่
ทันปะ
ทันทัน
ให้ก็ได้ โอเค
หนึ่งคะแนน
1 โถ
จะ
5 people
โอ้ยง่ายอ่ะทำไมของเราไม่เห็นง่ายอย่างนี้เลยอ่ะ next next หนึ่งสอง
2 3เกม
IG Instagram Line Facebook Snapchat
เขาเรียกว่าหนูจะ
เฮ้ย แล้วห้า push up หนึ่งสอง สามสี่ไม่ได้
ไม่รอดอ่ะ
Time's up นะคะ
วิดพื้น 5 ครั้งซึ่งไม่รอดได้1 กับ 2
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวไปเพิ่ม เออใช่ไหม ว่าชอบได้อะไรที่แบบทำไม่ได้อยู่แล้ว
แล้ว
สองอันนี้
ให้ทำอะไร
grab something in the room, start with the letter อะไรแกต้องคิด
เออ ก็ให้หยิบของในห้องนี้อะไรก็ได้
เอาง่ายๆเลยแก
เอาตัวอักษร
ไม่ต้องคิดมาก ชอบตัวอะไร เร็วเดี๋ยวเอายากๆแต่ตัว Z
กอไก่
กอไก่กอไก่กอไก่เหรอ
เวลาเดินแล้วนะคะ
กอไก่เหรอ
5 6
เก้าอี้อยู่ไหนอ่ะไม่
7โอเคจบหมดเวลา
กอไก่อะไรอ่ะ
กระเป๋า
กระเป๋า เกลียดว่ะ
ก็แบบเนี่ยหยิบแค่เนี้ยก็ถึงแล้วคือแบบคืออะไรหาเก้าอี้ทำไม
โอ้ ไม่รู้อ่ะ คิดได้อย่างเดียว
กางเกงในก็มี
เกลียด
โอเคต่อ <coughs> โอ้ยไม่รู้จักอะ
โอ้ยง่ายมาก อันนี้คือให้ name phone service ก็คือแบบง่ายๆ ชิลมาก
แบบ
3 อันเองแค่ 3 อัน เปลี่ยนเป็น 5 อันได้ไหม ได้ 5 อัน
ไม่ได
เอ้อ 3 อันก็ได้
มีแค่3วันพอ
3 อันง่ายอ่ะหนึ่งสองสาม
To move AS detect
จิ๊บจอยมากอ่ะทำไมคนแบบนี้ Name three country and their capital จะบ้าหรือเปล่าจะสอบ geo ปะเนี่ย
ได้โอเคมา 1 2 3
อ๋อ ไทยแลนด์ก็แบงคอกถูกป่ะแล้วก็อเมริกันก็USA แล้วก็อังกฤษลอนดอน แล้วก็เออเออมันเลยแล้วอ่ะ
คืออะไรอะไรคืออเมริกา USA เอาหน้าช่างมันเถอะเราเล่นวะ
ไม่นับคะแนนเลยอะ ไม่เป็นไรหรอก เล่นต่อไป โอเค
ให้อันนี้คือใครตาใคร
ต่อแก
หรอ สีอะไรอ่ะ
อย่าพึ่งก็คือให้หาแบบอะไรก็ได้ในห้องเนี้ยที่ตามที่เราบอก
บอก
สมมติเราบอกว่าสีฟ้าใช่ไหม
สีอะไร
ก็แบบ
เอาอะไรสีฟ้ามาให้ดู
เอา เช่นกระเป๋าสีฟ้า
โอเค
กระเป๋ากล้องสีฟ้า
เตรียมวิ่งละ
อะไรแบบนี้
ลบไป
<coughs> เอาสี มันมีทุกสีเลยอะเอาสี ม่วง โอ้มันทันอะมันคืออะไรอะเกมเหรอ
ปอกหมอน
โอ้
เออ
ไม่ค่ะขอหาปลั๊กก่อน โอเค อันนี้คือให้เรานะ เอาโทรศัพท์ไปชาร์จ ภายใน7 วิ
เอามาเอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์เราไปชาร์จ
<coughs> โอ้ย
1 2 3เริ่ม
อ่า ลัชมากโอเค
โอเคพอดีอ่ะ ชาติเราจะเอาออกปะ
It's for you.
โอเค stop โอเคต่อนะคะ
โอ้เหนื่อยอ่ะ โอเค
อันนี้ตาใครตาเรา
ตาแก
แกพูด อันนี้เขาบอกว่าให้ บอกชื่ออาหารที่ขึ้นต้นด้วยตัว
ตัว สอเสือ หนึ่งสองสาม <laughs> ทำไมมันเงียบขนาด
สปาเกตตี้
อ่ะฮะ
สปาเกตตี้คาโบนาร่าแยม
น่าเกลียดมาก เลย ส้มตำ
อ๋อ
<laughs> คิดไม่ออกเหมือนกัน
เอาเป็นว่า เรา เสมอกัน
เดี๋ยวไปดูคะแนน โอเค เอาเป็นว่าเราเสมอกัน yeah
ก็อย่าลืมไปดู channel ของ จินนี่
ใช
นะ
่
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ข้างล่าง
ใช่ เราจะมีลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ไป subscribe
ก็ไปดูด้วย
นะคะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย